ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง รอยตราสามีคืนเดียว ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 12 เพลินตาหอบแฟ้มเอกสารแนบอก เธอกดปุ่มลิฟต์พร้อมกับอมยิ้มน้อยอมยิ้มใหญ่ เพราะจุดหมายปลายทางของเธอคือห้องทำงานบนชั้นสูงสุด เป้าหมายที่เธอจับจองเอาไว้ในใจ บรรยากาศดูสงบเงียบกริบ ทางเดินตั้งแต่ก้าวออกจากลิฟต์ปูด้วยพรมเนื้อหนาสีน้ำตาลไหม มันทอดยาวจนถึงประตูห้องทำงานของเจ้านายหนุ่ม ผู้ชายที่กำลังมาแรง จนเป็นที่หมายปองของสาวโสดทุกคน รวมทั้งเธอ เพลินตาบรรจงเคาะประตู เธอขยับชุดเกาะอกของตัวเองให้ร่นต่ำลง
เชิญ
เสียงเอ่ยอนุญาต เพลินตาจึงดันประตูและก้าวเดินเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว อีธานไม่เห็นว่าใครเป็นคนเข้ามาในห้อง เขาหมุนเก้าอี้หันหลังให้ประตู และเหม่อมองไปยังทิวทัศน์ด้านนอก เมื่อกำลังใช้ความคิดขบปัญหากวนใจ แฟ้มถูกวางบนโต๊ะทำงาน ก่อนที่เพลินตาจะเดินเยื้องย่างเข้าไปใกล้เจ้านายหนุ่ม เธอวางมือไว้บนบ่ากว้าง ไหลมือไปมาตามโครงไหล่หนาผ่านเสื้อสูทตัวใหญ่ อีธานเอียงคอมอง เขามองเห็นแววยั่วเย้าในหน่วยตาของคู่ขา ชายหนุ่มกดยิ้มมุมปาก ตวัดคว้าตัวของเพลินตาเข้ามากอด และบรรจงซุกไซซอกคอของหล่อนด้วยความกระหายหิว ชายหนุ่มแค่ต้องการปลดปล่อย สมองของเขาทึบตัน ทางออกสวยๆคือต้องการระบายให้มันโล่ง เพลินตายิ้มเอียงอาย แต่กลับรีบเอียงคอเปิดทางให้บอสหนุ่มด้วยความเต็มใจการเล้าโลมเป็นไปอย่างเร่าร้อน มือแข็งแรงรั้งเรือนกายของคู่ขาสาวเข้ามาแนบชิดลำตัวมากขึ้น เพลินตาอ้าปากเผยอ ลมหายใจหอบแรงขึ้น เมื่อตวัดตัวขึ้นนั่งคร่อมบนตัวของชายหนุ่ม ฝ่ามือร้อนเผาตะบมนมเนื้ออวบอิ่มตรงหน้าอย่างเมามัน เขาอ้าปากเตรียมจะกลืนกินความยั่วยวนนั้น แต่
ป๊าป๊า
เสียงเล็กๆของเด็กชายตะโกนเรียก สะท้อนก้องอยู่ในรูหู อีธานผงะ เขาสะบัดศีรษะแรงๆ สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะผลักสาวอวบบนหน้าตักจนกระเด็น ออกไปซะ ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นยืน กระโจนพรวดทิ้งช่วงห่างจากเพลินตาพอสมควร ปล่อยให้หญิงสาวนั่งสลึมสลืออยู่บนพื้นแบบงงๆ หญิงสาวดวงตกยังไม่รู้สึกตัว หล่อนยังคงหลงฝันหวาน ไม่ยอมออกจากห้วงฝันที่ตนเองมโนเอาไว้ หล่อนไม่รู้ว่าสวรรค์ล่มพังคลืนลงมาแล้ว คะ ออกไปซะ อีธานตะโกน เขาหมุนตัวกลับมา สองมือเท้าที่สะเอว ยืนจังก้าแววตาลุกโชน สติของเขากลับคืนมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ เพลินไม่ได้ขัดใจคุณ เรากำลังจะมีความสุขกันไม่ใช่หรอคะ หล่อนผวาลุกขึ้นมายืนเผชิญหน้า พยายามวิงวอนเขาด้วยน้ำเสียงรัวเร็ว กว่าจะมีช่วงเวลาเช่นนี้ เพลินตาหาโอกาสอยู่เป็นนาน แล้วอะไรล่ะที่ทำให้สวรรค์ของเธอล่มไม่เป็นท่า ฉันจะจ่ายค่าเสียเวลาให้ กลับไปเถอะ ชายหนุ่มถอนใจเฮือกสีหน้าเรียบเฉย พอๆกับน้ำเสียงที่ใช้ เพลินไม่ได้ต้องการแบบนั้นค่ะ หญิงสาวพยายามยื้อ เธอไม่อยากให้สิ่งที่ลงทุนไว้เสียเปล่า ตามใจ แต่เธอจะไม่ได้อะไรจากฉันหรอก อย่าพยายามเลย อีธานเปรย เขาเดินไปทิ้งตัวนั่งบนโซฟาตัวใหญ่ ทอดสายตาเฉยชามองมาที่สาวคู่ขา คุณคะ เพลินตาผวาเข้าไปหา เธอทรุดตัวนั่งยื่นมือสั่นๆจับที่หัวเข่าของชายหนุ่ม ใส่เสื้อซะเถอะ อีธานกล่าว อารมณ์คุโพลงถูกดับเหมือนปิดสวิตช์ความกำหนัดหดหายเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ทำไมคะ ทำไม สาวที่คิดว่าตัวเองส้มหล่นใส่เอ่ยถามด้วยเสียงรวดร้าว มือเรียวบางดึงเสื้อเกาะอกที่หล่นกองอยู่ที่เอวขึ้นมาแบบเสียไม่ได้ ไม่รู้สิ ฉันไม่อยากมั้ง ชายหนุ่มตอบแบบขอไปที เขาไม่จำเป็นต้องอธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟังโธ่เพลินคิดว่าเราเข้ากันดีซะอีก เพลินตาก้มหน้าลง สูดลมหายใจแรงๆ เพราะกำลังหน้าชากับสายตาดูถูกของคนตรงหน้า ยัง ชายหนุ่มตะโกนเสียงดัง เขากำลังรำคาญผู้หญิงตรงหน้าจนสุดกลั้น เพลินไปก็ได้ค่ะ เพลินตารีบผุดลุกขึ้นยืน เธอไม่อยากขายขี้หน้า หากถูกกาดของชายหนุ่มหิ้วปีกเอาเธอออกไปทิ้งไว้ข้างนอก อีธานเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ เขาถอนใจแรงๆ ขอบใจนะอันอัน เสียงแผ่วปรากระซิบแผ่วๆ เขาขอบคุณบุตรชายที่ช่วยรั้งสติไว้ เพราะหากถลำไปกับเพลินตา เขาคงมองหน้าเมรีไม่ติดเมื่อรู้สึกผิดขึ้นมาเสียแบบนั้น เหมือนกับว่าเขากำลังทำร้ายเธอ กลัวเมีย จู่ๆคำพูดนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัว อีธานสะบัดศีรษะแรงๆ เขาไม่มีวันมีจุดจบเช่นนั้นแน่ เพลินตาเดินหน้าตึงออกมาจากห้องทำงาน CEO หนุ่ม เธอเลี้ยวเข้าห้องน้ำบริษัทรีบจัดการกับสภาพตัวเอง ก่อนที่จะเดินเชิดหน้าออกมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพลินเธอหายไปไหนมา วลี เพื่อนสนิทกึ่งลุกไล่ของหญิงสาวกระซิบถาม ไม่รู้สักเรื่องได้ไหมวลี เพลินตาตอบเสียงแข็ง เธอแซงทำเป็นสนใจงานตรงหน้า เพื่อกันให้เพื่อนร่วมงานจอมจุ้นเกิดความละอาย แหมแหม ฉันอุตส่าห์ไปสืบข่าวมาให้เธอ ไอ้ที่เขาลือๆกันน่ะ สาวสอดรู้แซงทำเป็นไม่รู้ถึงความไม่พอใจของเพื่อน เธอรีบพูดเสียงกลัวหัวเราะ เพลินตาขมวดคิ้ว เธอหันมาสนใจวลีตามที่หล่อนต้องการ แล้วได้อะไรมาบ้างล่ะ โธ่ นึกว่าจะไม่สน สาวจอมจุ้นเอ่ยเสียงกระแทก ปลายเท้าดันพื้นถลายเก้าอี้เข้าไปใกล้ พร้อมกับเอียงตัวกระซิบบอก แม่นั่นน่ะ มีคนเห็นวิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาจากห้องบอส เพลินต้องหาทางกำจัดหล่อนนะ ไม่อย่างนั้นหล่อนคาบบอสไปจากเพลินแน่ ข่าวลือเรื่องเมรีวิ่งออกมาจากห้องทำงานอีธานกระฉ่อนไปทั้งบริษัท แม้ CEO หนุ่มจะเสเพลแค่ไหน เขาก็ไม่เคยพาใครมามั่วสุมที่ห้องทำงาน นั่นจึงเป็นที่กังขา แถมผู้หญิงที่เป็นคู่กรณียังต่ำกว่าสเปคที่ชายหนุ่มเคยควง ผู้หญิงธรรมดาหน้าตาบานๆ สวดทรงองค์เอวก็งันๆ ทำไมคนควบคุมตัวดีอย่างอีธานถึงหลุดแบบนั้น ฮึเพลินตากระแทกลมหายใจแรงๆ เธอยกมือขึ้นกอดอก หรี่ตาลงคิดอะไรในใจเงียบๆ แม่นั่นมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ เสียงเปรยดังเบาๆ รู้งานไง สงสัยอยากรวยเร็วๆ เลยเอาเต้าไต่ สาวจอมจุ้นเหยียดปาก ยิ้มเย้ยเมรี ทั้งที่ตนเองก็ใช้วิธีเช่นนั้น แต่กลับมาค่อนขอดคนอื่น ฉันคงต้องกำจัดหล่อน ก่อนที่สายป่านของตนเองจะขาด เมื่อเธอพลาดถึง2 ครั้ง เพลินตาคงต้องทำอะไรบางอย่าง กันเมรีออกไปจากวงจรของเจ้านายหนุ่ม ดีดี ลูกคู่รีบสนับสนุน ใครถามหาฉัน บอกว่าฉันลาครึ่งวันนะ สาวสครานฉวยกระเป๋าสะพายมาคล้องไหล่ เธอยันตัวยืนขึ้น เอื้อมมือปิดคอมพิวเตอร์ส่วนตัวก่อนจะเดินสะบัดก้นออกไป ด้วยใจที่ร้อนเป็นไฟ เมรียืนใจลอย เธอเดินวนไปวนมาจนส้นรองเท้าแทบจะพัง ความลับที่ไม่เป็นความลับ แถมยังไม่มีทางออก หากอีธานจะแย่งลูกไปจากเธอ ผู้หญิงไร้เกียรติไร้อำนาจจะเอาอะไรไปสู้ น้ำตาเกล็ดเล็กๆรินไหลออกมาจากดวงตา ไร้เสียงสะอื้น มีแต่เรือนกายสั่นๆเท่านั้นที่บ่งบอกภาวะอารมณ์ของตนเองในเวลานี้ หลังชายหนุ่มยื่นซองเอกสารนั้นให้ เมรีเปิดดูด้วยหัวใจที่เต้นกระหน่ำ สติเธอแทบหลุดตอนที่เห็นเอกสารเต็มสองตา ผลตรวจ DNA ระหว่างอีธานกับอันนา ผลคือเข้ากันได้ 99% เธอควรทำอย่างไรดี เพราะต่อให้ปากแข็งยืนกราน แต่หลักฐานของอีธานแน่นหนาขนาดนั้น เธอจะคัดค้านได้ยังไงกำลังวางแผนอะไรอยู่ละยะ เพลินตาเดินหน้าเคร่งเข้ามาหา เมรีจึงรีบยกมือขึ้นเช็ดคราบน้ำตาบนหน้า เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มกร่อยๆให้เพื่อนร่วมบริษัทเดียวกัน ฉันถามหล่อน และหล่อนยังไม่ตอบ เพลินตาถามซ้ำ กดยิ้มมุมปากแบบน่าเกลียด เมื่อริมฝีปากสีแดงสดกดต่ำเหมือนกำลังเย้ยหยันอะไรบางอย่างอยู่ ฉันไม่เข้าใจคำถามค่ะ ทำไมเธอคิดแบบนั้นกับฉันละเพลิน แม้ไม่ได้สนิทชิดเชื้อ แต่เมรีก็จำเพลินตาได้ เมื่อเพลินตาชอบทำตัวเด่น จนทุกคนในบริษัทรู้จัก แถมหน้าที่การงานของเพลินตา ยังเป็นจุดที่ทุกคนในจางไทต้องรู้จัก เมื่อหล่อนเป็นประชาสัมพันธ์สุดสวยที่แม้แต่ CEO หนุ่มยังหลวมตัวไปติดพัน อย่ามาตีเนียนเมรี คิดหรือว่าฉันไม่รู้ทันเธอ ในสมองกลวงๆของเธอน่ะ คงกำลังวางแผนเป็นฉากๆละสินะ เพลินตาคาดคะเน แต่สิ่งที่ผิดคาดคือ คนที่ไม่อยู่ในสายตาตนเองกลับเป็นศัตรูตัวฉกาจที่น่ากลัวที่สุดเธอหมายถึงอะไร เมรีตอบเสียงแข็ง ปัญหาของเธอมีมากพออยู่แล้ว เธอไม่มีเวลามาทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานด้วยเรื่องไร้สาระ ไม่คิดว่าหล่อนจะเป็นหมามืด แต่หากคิดจะฉกผู้ชายของฉันไปง่ายๆ เธอคงฝันกลางวัน เพลินตาเปิดฉากฉะ ตรงนี้เป็นส่วนลับตา หากไม่ว่างงานไม่มีใครเดินขึ้นมาถึงที่นี่ หญิงสาวไม่คิดว่าจะจังหวะเหมาะขนาดนั้น ระหว่างที่พลุนพลันออกมาจากโต๊ะทำงาน เธอเห็นเมรีเดินผ่านไปแวบๆ จึงเดินตามมาทันที เมรียิ้มกร่อยๆ เธอกลอกตา และพยายามไม่สนใจความโกรธของเพื่อนร่วมบริษัท เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ เมรีชี้แจง เธอไม่ต้องการมีอะไรกับอีธานสักนิด เธอกำลังหาทางหนีต่างหากเรา อ๋อ ฉันเข้าใจผิดตรงที่เธอกำลังลงมือ แต่เป็นเธอทำมันลงไปแล้วงั้นสินะ สาวสครานสบถรอยยิ้มบนริมฝีปากสีสดบ่งบอกความคิดในใจ มันเย้ยหยันดูแคลนจนเมรีเริ่มเดือด เธอไม่ควรถูกมองแบบนั้น หากผู้ชายบ้าๆนั่นไม่ก่อเรื่อง ฉันไม่ได้ต้องการไปอยู่ตรงนั้นเลยเพลิน อีกอย่างนะ ฉันก็ไม่เคยพิศวาสผู้ชายของเธอ หากไม่มีเรื่องที่มันเลยเถิดร่วมกัน เมรีสาบาน สายตาเธอไม่มีวันแลอีธาน เขาเป็นผู้ชายอันตรายที่ไม่ควรอยู่ใกล้แม้แต่เงา สายตาแหลมคมของเขาสะกดความรู้สึกนึกคิด เขาพร้อมจะปลดเปลื้องอาภรณ์บนร่างกายผู้หญิง โดยมีเจตนาแอบแฝง แต่หาใช่ความรักเมื่อมันคือความใคร่ สิ่งเดียวที่เมรีไม่เข้าใจ ในเมื่ออีธานหาได้มีความจริงใจ ทำไมบรรดาผู้หญิงสาวสวยจึงกระโจนใส่เขา พวกหล่อนไม่กลัวว่าจะต้องเสียอะไรหรือยังไง อย่ามาปั้นหน้าเป็นสาวไร้เดียงสา ไม่รู้จักความโหยหาระหว่างหญิงกับชายเลยเมรี ฉันรู้ว่าหล่อนกระหายมัน แต่พยายามแอบซ่อนไว้ใต้สีหน้าใสซื่อ คงคิดละสิว่ามันจะทำให้ผู้ชายสนใจ เพลินตาฉะแรงๆ หล่อนพูดไปยิ้มเย้ยไป ประหนึ่งเหมือนกับรู้ทันหญิงสาวตรงหน้า จนเดาความคิดของเจ้าหล่อนออก ไปกันใหญ่แล้ว ฉันไม่คุยกับเธอแล้วเพลิน เมรีระบายลมหายใจที่กลั้นไว้ในช่องท้องออกมาแรงๆ เธอเสเดินเลี่ยงเมื่ออีกฝ่ายมีสีหน้าบึ้งตึงและตั้งท่าทางคุกคาม หยุดนะ เพลินตาเดินมาขวางทางไว้ หล่อนถลึงตาใส่จนเมรีผงะ นี่มันเวลาทำงานนะเพลิน ฉันขอตัวก่อน เมรีสะกดความไม่พอใจไว้ในอก เธอกล่าวบอกเพื่อนร่วมงานแสนสวยด้วยเสียงนิ่งเย็น คิดว่าตัวเองกำลังขึ้นหม้ออยู่ละสิ เพลินตาแสยะยิ้ม หล่อนกระแนะกระแหนเมรีต่อ แม่ลูกหนึ่งถอนใจแรงๆ เธอยกมือขึ้นขยับกรอบแว่น ส่งสายตาตำหนิไปที่เพื่อนร่วมงานสาวตรงๆ เพลิน ฉันมาทำงานก็เพราะต้องการเงิน ฉันเอาแรงกายเข้าแลกไม่ได้ใช้ตัวแลกกับเงินค่าจ้าง เมรีชักฉุน การที่เพลินตามากระแนะกระแหนตนเองอยู่นี่ ก็คงเพราะระแวงเรื่องข่าวลือที่กำลังสะพัดอยู่ในจางไทย ทุกคนมองมาที่เธอแปลกๆ เมรีอยากตะโกนบอกแต่ละคนนั้นเหลือเกิน เธออยากหนีไปจากที่นี่ แต่มันคาราคาซังยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ หากมีหนทางแล้วก็ เมรีคงไม่ทนให้คนที่ตนเองไม่แคร์ส่งสายตาดูแคลนแบบนี้หรอกหรอ แต่ที่ฉันเห็นมันตรงกันข้ามกับคำพูดของเธอนะเมรี มือเรียวบางกำแน่น เป็นครั้งแรกที่เมรีนึกอยากทำอย่างที่บุตรชายพูดบ่อยๆ มาม้า ใครรังแกหมาม้าบอกอันอันนะ อันอันจะไฟเอง ตอนนั้นเมรีได้แต่หัวเราะ พร้อมกับสอนบุตรชายไปด้วย การใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่เวลานี้เมรีนึกอยากใช้กำลังเป็นครั้งแรก ด้วยการหุบปากช่างเจรจาของเพลินตา คำพูดของหล่อนล้วนแล้วแต่เสียดสี จนเธอแทบเก็บอารมณ์โกรธไม่อยู่ เธอจะคิดแบบนั้นก็ได้นะ แล้วแต่มุมมอง แต่อย่าเอาอคติของเธอมาตัดสินฉัน เมรีพยายามอธิบายแบบคนใจเย็น และพยายามรักษาน้ำใจของเพื่อน ถึงหล่อนจะไม่คิดแบบเดียวกับเธอเลยก็ตาม แม่พระนางฟ้า เธอกำลังแสดงบทนั้นอยู่หรือไง แบบนี้สินะบอสถึงวิ่งเข้าใส่เธอ เพลินตาเหยียดยิ้ม หล่อนแค่นพูดผสมเหยียดหยามลงไปในน้ำเสียงที่ใช้ด้วย ไว้เธอเย็นกว่านี้ค่อยมาคุยกันนะเพลิน ฉันขอตัวไปทำงานก่อน เดี๋ยวสิ ฉันจี้ใจดำเธอหรือไงเมรี ผู้หญิงผัวทิ้งอย่างเธอ คงลีลาดีไม่น้อย แต่ขอให้รู้ไว้ ผู้ชายเขาชอบของฟรีอะยิ่งแม่ม่ายแม่ร้างอย่างเธอด้วยแล้วก็ ไม่มีใครเขาจริงจังหรอก ของมันมีตำหนิเมรีนับ1 ถึง 10ในใจ ต่อให้เธอทำตัวแย่ๆเหมือนที่เพลินตาดูแคลน เพลินตาก็ไม่มีสิทธิ์มาตำหนิหรือต่อว่าเธอ ในเมื่อหล่อนก็ไม่ต่างกัน ถึงจะไร้พันธะ แต่การกระทำของหล่อนก็ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงสำส่อน เมื่อเพลินตาเองก็พร้อมจะสนองตัณหาให้กับผู้ชายทุกคน หากมีผลประโยชน์ถูกใจ เธอเตือนตัวเองอยู่หรอเพลิน เมรีตอบ มุมปากอิ่มกดยิ้มหยัน อีเมรีสาวประชาสัมพันธ์ปรี๊ดแตกหล่อนตะโกนลั่นพร้อมทั้งถลันเข้าใส่ เป้าหมายคือหน้านวลผ่องของคู่อริ เมรีตั้งท่ารับ หากเพลินตาต้องการทำร้าย เธอก็คงต้องสู้ ขนาดระวังอย่างดี มือไม้สเปะสปะของเพลินตาก็ยังฝ่าการป้องกันของเธอสะบัดตบซี่แก้มด้านซ้ายของเธอเข้าจนได้ มุงคิดจะแย่งผัวตู วันนี้ตูจะสั่งสอนให้มุงจำ คนอย่างอีเพลินตาไม่เคยยอมใครเว้ย หน้าฉากแสนจะเรียบร้อยและเป็นผู้ดี กริยางดงามเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่เมื่อโทสะเข้าครอบงำ ผู้หญิงสวยสะครานคนนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับแม่ค้าในตลาดสด คำพูดคำจาฟังแล้วระคายหู จนนึกอยากเอาสกอตไบรท์ขัดเอาความโสมมเหล่านั้นออกไปให้หมดจากร่างกายสวยสดนั่นเหลือเกิน หยุดนะเพลิน เธอกำลังเข้าใจผิด เมรีไม่คิดจะตอบโต้ เธอปัดมือของเพลินตา ตั้งการ์ดป้องกันตัวเอง เธอไม่ต้องการมีศัตรูเพิ่ม เมื่อคนที่น่ากลัวอย่างอีธานเป็นศัตรูตัวฉกาจอันดับหนึ่ง เรื่องโทสะของคนอื่นก็เลยดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่ต้องมากระแดะแซงทำเป็นคนดีหน่อยเลย อีสันดานแกเป็นยังไงฉันรู้ดีอะเพลินตายังไม่วายก่นด่า หล่อนโถมเข้าใส่เมรีสุดแรง จนหญิงสาวเริ่มเซถลา เพราะทานเพลิงอารมณ์ของอีกฝ่ายไม่ไหว ไปกันใหญ่แล้วพอเถอะ ใครมาเห็นเข้าจะเป็นเรื่อง เมรีพยายามห้าม หากมีบุคคลที่สามเข้ามามีส่วนร่วม มันจะไม่จบแค่เรื่องเข้าใจผิดเมื่อกฎบริษัทระบุไว้ ถึงเธอจะต้องการไปจากที่นี่อยู่แล้ว แต่เพลินตาคงไม่ต้องการเช่นนั้น ตูไม่ใช่ดินที่จะให้มุงเหยียบ ถ้ามุงอยากถลกผ้าให้ผู้ชายเอาก็เชิญตามสบาย แต่ต้องไม่ใช่ผัวตู เพลินตาอ้างหน้าด้านๆทั้งที่ระหว่างตนเองกับอีธานยังไม่เคยลึกซึ้งถึงขั้นนั้น เขาหยุดอารมณ์คุกโคลงไว้ก่อน จนเธอได้แต่กินแห้ว เมรีรวบรวมแรงที่เหลือ เธอผลักเพลินตาจนกระเด็น จับเขาไว้ให้แน่นๆล่ะ เพราะหากเขาถลามาซบตักฉันอีกครั้ง คราวนี้ฉันจะไม่หนี เพราะความโกรธล้วนๆ เมรีจึงตอบโต้ไปแบบนั้น และคนนอกที่ได้ยินถึงกลับยิ้มกริ่ม เขาเดินเข้ามาใกล้ๆ ปรากฏตัวให้เห็นจนเพลินตาผวา เมรีตื่นตะลึง เมื่อสายตาของอีธานเย็นชา มันเย็นเฉียบถึงไขกระดูกของเพลินตาเลยบอสคะท่าทีแข็งกร้าวลดลงแบบฮวบฮาบเพลินตาถลาเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม พร้อมกับวิงวอนเสียงเครือ ต่อมน้ำตาของเพลินตาทำงานเป็นอย่างดี เรื่องเสแสร้งหล่อนเข้าขั้นมืออาชีพ จนเมรีนึกขำ อีธานยกมือขึ้นห้าม ฉันเห็นตั้งแต่แรก ไม่จำเป็นต้องแสดงละครหรอกนะ ชายหนุ่มกล่าวเสียงเย็นจนเพลินตาสะอึกน้ำตาหยุดไหลเหมือนปิดสวิตช์ดวงตากลมโตใต้แพขนตาปลอมเบิกโพลงคือฉันจำไม่ได้ว่าฉันไปเป็นผัวเธอตั้งแต่เมื่อไหร่นะเพลินตา น้ำเสียงที่ชายหนุ่มใช้ก็เช่นกัน มันเย็นชาเสียจนประชาสัมพันธ์สาวใจเสีย เพลินแค่หญิงสาวพยายามแก้ตัว ไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์แสนเปราะบางนี่คงสะบั้นลง อย่าให้ฉันได้ยินเธอพูดแบบนี้อีก เพราะมันไม่จริง หากฉันจะมีเมีย คนคนนั้นฉันขอเลือกเอง ชายหนุ่มกล่าวเสียงดังกังวาน เพลินตาหน้าซีด เมื่อมีคนนอกร่วมได้ยินด้วย ไม่ใช่มีแค่เมรีคนเดียว สาวสครานก้มหน้าลง หากหนีอายด้วยการแทรกแผ่นดินหนีได้ หลายคนที่ได้ยินคำประกาศของอีธาน คิดว่าเพลินตาคงทำ เมื่อเป็นการประกาศตัดความสัมพันธ์แบบโจ่งแจ้ง นับจากนี้ไปประชาสัมพันธ์คนสวยแสนหยิ่งคงไม่กล้าพยองอีก เมรี เธอตามหาฉันมีอะไรหรอ บอสหนุ่มหันมาถามเมรี หญิงสาวที่เป็นชนวนเหตุถอนใจแรงๆ เธอส่งสายตาตำหนิให้เจ้านาย ก่อนจะตอบเสียงแผ่วๆ อีก10 นาทีถึงเวลาประชุมค่ะบอส งั้นไปกันเถอะ ฉันเบื่อตรงนี้แล้วเหมือนกัน อีธานสอดมือล้วงไปในกระเป๋ากางเกง เขาปลายตามองอดีตคู่ขา แล้วจึงเดินนำหน้าเลขานุการสาว ภายในลิฟต์เงียบเหมือนทั้งสองคนลืมปากทิ้งไว้ตรงที่เกิดเหตุ เมรียืนชิดผนังลิฟต์พยายามที่สุดที่จะไม่ต่อว่าชายหนุ่ม แม้จะไม่ใคร่พอใจคำพูดคำจาของเขา เธอไม่มีอะไรจะพูดกับฉันหรอ เป็นอีธานที่เก็บงำไว้ไม่ไหว เขาเอียงคอมองเมรีเอ่ยถามเสียงเรียบ ไม่มีค่ะ หญิงสาวปฏิเสธ เธอก้มหน้าหลบสายตาเขา เธอมี แต่เธอไม่อยากพูด เพราะอะไรหรอ อีธานไม่ยอมปล่อยให้มันค้างคาในใจ เมรีสูดลมหายใจลึกๆ เธอตวัดตามองเขา คุณไม่ใช่สุภาพบุรุษ เสียงแผ่ววิวเหมือนไม่เต็มใจพูด แต่มันคือคำต่อว่า ตรงไหน ตรงที่ฉันบอกตรงๆว่าฉันกับยายนั่นไม่ได้เป็นอะไรกันงั้นหรอ อีธานถาม ค่ะ ในจางไทยมีคนไหนไม่รู้บ้างว่าบอสกับเพลินตาเดทกัน แล้วไงล่ะ ก็แค่เดท แล้วฉันต้องไปเป็นผัวหล่อน เหมือนที่หล่อนกล่าวอ้างงั้นสิ ชายหนุ่มขมวดคิ้ว แค่คู่ควงที่ยังไม่เกินเลย เขามีสถานะเช่นนั้นแล้วหรอ ถ้าดูจากสันนิสัยบอส ทุกคนคิดแบบนั้นแหละค่ะ เสียงขุ่นขวางตอบแบบกระแทกกระทัน เกือบหลุดปากสบถเขาแล้ว ดีว่ายังไว้ทัน เมื่อตามสันดานของอีธาน เขาคงไม่ปล่อยให้คู่ควงรอดมือ ผู้ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องใต้สะดือ แม้แต่เธอที่ไม่ใคร่สนใจเรื่องคนอื่นยังเคยได้ยินผ่านหู ฉันเลือกนะ ไม่ใช่ใครก็ได้ อีธานกล่าวกลั้วเสียงหัวเราะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นแบบนั้น แต่หลังๆมานี้เขาเลือกคน นั่นเป็นเรื่องของบอสค่ะ ไม่เกี่ยวกับงาน ดิฉันไม่สนใจหรอก เมรีตัดบทพูดไปพูดมามันจะแฉลบออกมาเข้าเนื้อตัวเอง เมื่อสายตาของเจ้านายหนุ่มมีความหมายแปลกๆ ยิ่งเขาจำอดีตเก่าๆได้ อีธานยิ่งดูกรุ้มกริ่มมากขึ้น จะว่าก็ว่าได้ไม่เต็มปาก เมื่อตนเองยังมีชนักปักหลัง มันอึมครึมเสียจนเมรีหาทางออกให้ตนเองไม่เจอ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ